นี่เป็นตระกูลสอแล้วพี่น้องกี่คน
รองเท้า
ไม่ต้องเข้าไปมั้ยไปทำอะไรมั้ย โอ้โหสวัสดีครับ เป็นไงบ้างอ่ะอยู่มากี่ปีแล้ว
ผู้หญิงค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักตอนนี้5 โล
หลักพ่ออายุเท่าไหร่ละ58ครับอ๋อนี่พ่อ
ตอนนี้
ไม่รู้ไม่เคยอยู่อ่ะให้ลูกชายรับแทนดีกว่าคุณแม่รับลูกชายขอบคุณครับ
ยอบอเหมือนกัน
เดี๋ยวออกกันไปอยู่มีลูกอย่างครับ
ยังค่ะ
ยอบอในตระกูลยบอนะ
ต้องเพิ่มความแข็งแรง แล้วหนึ่งก็คือว่าได้ทราบปัญหาในการเข้าห้องน้ำของเขาด้วยว่าเขาอยากได้ไอ้ที่เป็นเหมือนราวจับเหมือนผู้พิการ
คุณแม่
แม่อยู่ยอบอเหมือนกันค่ะการบันทึกฮอร์โมน
อ๋อ
แล้วลูกชายอยู่ยอบอเหมือนกันลูกชายอยู่ยอบอ
สโตรกที่บ้านแล้วก็ ลูกสาวเขามาเจอแต่
โอเคยังมีความสุขอยู่ป่ะ
มีความสุขดีค่ะ
อ๋อคุณยายรู้อ๋อเรื่องรปภโอเคค่ะ
41แล้วนะ
แล้วเป็นมานานหรือยัง
เป็นตั้งแต่เล็กๆ
น่าจะเป็น
เวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะนะคะแล้วก็ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็บอกได้เลยไม่ต้องลังเลเดี๋ยวน้องก็ติดต่อเรื่องของนะคะ รับเลยดีกว่า รู้ทำเลยนะทำได้ค่ะ พี่สาระวังนะ
รวมแล้วมั้งครับนะ โอ้โหเซ็งเลย ไม่มีเรื่องกูเหรอมีใครจริงอ่ะโอ้ แซงคิวไปแล้ว
ลำบาก